ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่าการนะครับขึ้น รูปนะครับหรือบ่เฮา อ่าเตรียมบ่อที่จะเลี้ยงไส้เดือนบ่ว่าสิเป็นเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยงแหนแดงแล้วก็เฮ็ด อ่า ปุ๋ยหมักนะครับโดยใส่พลาสติกนะครับ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับซึ่งนะครับ พลาสติกนี่มีหลายขนาดนะครับก็แล้วแต่ การที่จะเลือกใส่งานนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อ อ่าตัวนี้เขากำลังจะขยายไส้เดือนนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีนะครับพี่น้องอ่าสำหรับการเลี้ยงไส้เดือนก็จะมีฟางนะครับแล้วก็ขี้งัวนะครับพี่น้องอ่า เป็นอาหารของไส้เดือนนะครับเขาก็จะมาฉีดเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นแล้วก็ปล่อยไส้เดือนลงไปนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับเป็นไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ นะครับขยายผลนะครับพี่น้องอ่าขยายพันธุ์อย่างเดียวนะครับ อ่าเพื่อให้ได้ผลผลิต นะครับเพื่อจะเอาไป อ่า เฮ็ดปุ๋ยนะครับมูลไส้เดือนต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าการเตรียมบ่อนะครับสำหรับเลี้ยงนี่ผมก็สิใส่นะครับความสูงนะครับ แค่นะครับสามสิบเซนนะครับจากพื้นดินนะครับแล้วก็ปูยาวไปเลยพลาสติกที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นพลาสติก อ่าสี่เหลี่ยมนะครับ ทางยาวนะครับบ่ได้ขึ้นรูปมาให้นะครับเฮามาพับมาเฮ็ดเอาเองนะครับขั้นตอนการเฮ็ดการพับเป็นจังไดมาจังไดนะครับก็ง่ายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ วิธีการนะครับการขึ้นรูปขึ้นจังไดเดี๋ยวบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเฮ็ดนะครับว่าเฮ็ดแบบ บ่าวสลามนี่รับรองว่า งามดีทนใส่ได้ดนนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่ผมนะครับสั่งมานะครับ เป็นพลาสติกนะครับความหนา ศูนย์จุดห้า นะครับ กว้างสามเมตรยาวแปดเมตรได้ครับพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นสั่งมาแค่นั้นครับพี่น้อง เป็นแผ่นพลาสติกแบบเรียบธรรมดาบ่ได้ขึ้นรูปหยังแต่มื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาขึ้นรูป อ่าแล้วก็นำไป เป็นไอเดียแล้วก็ไปปรับใส่เด้อครับพี่น้องเด้อ วัสดุอุปกรณ์นะครับในส่วนประกอบที่จะขึ้นรูปก็จะมีนะครับ พี วี ซี นะครับเป็นทอนะครับเฮามาเลื่อยแล้วก็ เพื่อจะเอาไม้ไผ่นะครับเฮ็ดเป็นล่าวนะครับเพื่อให้ขึ้นทรงกระบอกนะครับพี่น้อง อ่าขึ้นรูปเป็นบ่อนะครับบ่ว่า สิเป็นเอาไว้เลี้ยงแหนแดงเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับแล้วก็เลี้ยง อ่าลูกกบก็ได้นะครับเลี้ยงกบก็ได้ถ้าเฮาสิเฮ็ดสูงนะครับพี่น้องแล้วก็ต่อด้วยผ้าเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่ไอเดียไผมันเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่สำคัญก็คือ นะครับวิธีนี้มันจะใส่ได้ดนแล้วก็ทนนานนะครับพี่น้อง อายุความทนนี่ก็จะห้าปีขึ้นไปเลยครับ พลาสติกมีหลายขนาดได้พี่น้องซัมบาวสลามเกินไว้ที่แหลกนะครับตัวนี้เรียกแบบดีไปเลยนะครับขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นย่ำนี่บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องคือมันหนาแห้งแล้วก็ทนแดดทนหยังแห้งนะครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้นะครับก็จะมีไม้ไผ่นะครับเป็นส่วนประกอบนะครับไม้ไผ่นะครับเฮาก็จะเอาไว้ใต้ผ้านะครับคือมันจะเป็นอีหยังที่ทนแห้งนะครับ พี วี ซี นี่ก็ ที่ผมต้องเลือกใส่ วี ซี เพราะว่าหนึ่งถ้าใส่ไม้นะครับปลวกกินอยู่ข้างล่างนะครับผุพังเบิดแล้วก็ได้เฮ็ดใหม่นะครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกนี่เป็นอย่างที่ผมบ่ค่อยมักนะครับเฮ็ดแล้วต้องแล้วไปเลยนะครับอย่างน้อยๆก็อยู่ได้หลายปีนะครับพี่น้องเด้อตอนในการที่จะเลี้ยงนะครับหนึ่งเลยนะครับมีฟางนะครับแล้วก็ขี้งัวนะครับผมใส่อยู่สองอย่างนะครับแล้วก็เอามานะครับเฟืองลงกรแล้วก็ขี้งัวแล้วก็เฟืองแล้วก็ขี้งัวนะครับผมเฮ็ดสองสันหลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำนะครับให้เขาชุ่มนะครับทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับคืนต่อไปเราจะเอาไส้เดือนนะครับมาใส่นะครับวิธีนี้เลี้ยงง่ายแห้งครับพันธุ์ เอ เอฟ นี่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วนะครับเลี้ยงได้ทั้งปีนะครับประโยชน์ก็หลายนะครับลดต้นทุนของชาวเกษตรกรแน่นอนครับเรามีปุ๋ยใส่เองนี่เป็นอีหยังที่สุดยอดแห้งนะครับพี่น้อง นี่นะครับว่าแต่เรามีพื้นที่เลี้ยงนะครับของผมนี่เลี้ยงในห่มยางนะครับในป่ายางนี่พื้นที่มันบ่ได้ใส่ประโยชน์หยังนี่เรา เลี้ยงได้เลยนะครับส่วงใบยางลงไปก็เป็นปุ๋ยให้ขี้กระเดียนไปกินอีกนะครับโอ้สุดยอดแท้งครับพี่น้องอ่าวิธีนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็สามารถนำไปใส่นะครับใส่ได้ นะครับปรับเปลี่ยนได้ใส่ได้ตลอดเด้อครับพี่น้องเด้อ เน้นไปที่คุณภาพแล้วก็ได้เฮ็ดงานอย่างอื่นไปนะครับบ่ได้กลับมาเฮ็ดอีกนะครับทนแดดทนฝนนะครับพี่น้องผู้ใดบ่อยากให้ฝนตกใส่ก็เฮ็ดหลังคานะครับเฮ็ดไต่ชายคาไว้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลาม พาพี่น้องมานะครับเฮ็ดบ่อใส่เดือนแล้วก็เพื่อเพื่อประโยชน์นะครับในอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดต้องการที่จะมีปุ๋ยใส่เองนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงนะครับส่วนสุดท้ายนะครับผมก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับผู้ใดสนใจที่อยากจะสั่งซื้อก็ อ่าผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็เข้าไปพูดคุยสอบถามหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะครับเด้อเบอร์โทรผมจะขึ้นไปให้แล้วก็ติดต่อไปสอบถามเบิ่งนะครับมีหลายขนาดมีหลายราคานะครับพี่น้องเด้อ มีหลากหลายแห่งครับเป็นที่ที่น่าเชื่อใจได้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดกิจการมาดนนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับด้วยขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามครับผมพ้อกันคลิปหน้ากับไอเดีย ใหม่ๆครับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมาตลอดนะครับเด้อ